ถามคุณหมอสุกมลมาเลยนะคะ บอกว่ามีเพื่อนเป็นเมียน้อย
อืม
มีทั้งเป็นเมียน้อยของเพื่อนซีคือเพื่อนสนิทกัน และเป็นเมียน้อยของคนอื่นที่เราไม่รู้จัก
อืม
จะทำอย่างไรดีคะ คือเหตุผลมันไร้คำอธิบายหมายถึงว่าเพื่อนที่เป็นเมียน้อยก็จะบอกว่าความรักเท่านั้น เจอกันช้าไปบ้าง หรือความรักคือการยอม
อืม
ตอนนี้เกิดอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก็คือว่าทั้งเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยเป็นเพื่อนทั้งคู่นะคะ
โอ้
แต่ว่าดิฉันไม่ติดต่อสนิทสนมกับคนที่เป็นเมียหลวงเลย เมียน้อยเนี่ยอยู่ที่ทำงานเดียวกับเรา ก็เลยต้องมานั่งรับฟังเรื่องราวความรักของเขา3คนไป โดยไม่อยากที่จะรับรู้เลย มันอึดอัดค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะมีตัวผู้ชายคนกลาง แล้วก็มีเมียหลวง
ค่ะ
แล้วก็มีเมียน้อย แล้วก็
มีบุคคล
คนที่ถามเนี่ยก็คือรู้จักทุกคนนี้
ครับ
ต้องถามว่าใครครับคือคนที่มีปัญหา
<chuckles> คนถามเลย
คนถามครับคือคนที่มีปัญหา ในนี้ไม่ได้เขียนเลยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะเมียน้อยเขามีปัญหาอะไร
ไม่
หรือว่าเมียหลวงเขามีปัญหาอะไรผู้ชาย จะทำอย่างไรอะไรเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เขาเกิดขึ้นก็คือเขาอึดอัดใจแทน
คนถามมีปัญหา
กำลังอึดอัด
คนถาม
อืม
ใจที่ต้องมารับรู้เรื่องราวต่างๆ แล้วก็อย่างนี้ครับความอึดอัดใจเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีความผูกพันกับทุกๆคน
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าปัญหาของเขาเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งส่วน
อืม
เรารู้สึกว่าเรากำลังแบกภาระปัญหาของเขาด้วย
อืม
แล้วบางทีนะครับผู้ให้การปรึกษาหลายๆคนเลย
อือฮึ
กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาหนักกว่าของคนที่มีปัญหาเริ่มต้นเพราะไปเอาแบกรับปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเอง
อืม
เออ
จิตแพทย์ถ้าทำอย่างนั้นจิตแพทย์เองก็จะเครียดครับ
อ๋อครับ
เพราะนั้นต้องรู้ว่าอันนี้คือปัญหาของเขาอันนี้คือไม่ใช่เรื่องของเรานะและหน้าที่ของเราคือไม่ใช่แก้ปัญหาให้เขาแต่เรารับรู้เรื่องราวของคนต่างๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วต้องถือว่าเป็นข้อดีเพราะทำให้เราเรียนรู้จากชีวิตโดยอ้อม
อืม อืม
อืม
คือเราไม่ต้องมีประสบการณ์ตรงในฐานะที่ว่าเราเป็นเมียหลวงหรือเป็นเมียน้อยใคร
ครับ
แต่เราได้รับรู้เรื่องราวต่างๆก็ทำให้เรารู้อะไรมากขึ้นเราก็จะมีบทเรียนชีวิตมากขึ้น
อืม จริงจริง
คราวนี้นะครับ ก็ต้องอย่างนี้ครับก็คืออึดอัดใจไม่อยากรู้แต่ถ้าเขาในฐานะเพื่อนเนี่ยก็รับฟัง ครับเพราะว่าเพื่อนๆเองก็อาจจะต้องการหาที่ระบายต้องการหาคนที่ปรึกษาพูดคุยกันไม่ต้องไปว่าเขาไม่ต้องไปเบลมเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องอย่างที่เขาบอกครับว่ามันไร้เหตุผลไร้คำอธิบาย
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยบางทีเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆ
ครับ
แล้วคนก็ควบคุมความต้องการของตัวเองไม่ได้
อืม
อย่างนี้ครับการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีพรหมวิหาร4มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้องการให้ปรารถนาให้คนอื่นเขามีความสุขปรารถนาให้คนอื่นเขาพ้นทุกข์เวลาที่เขาพ้นทุกข์แก้ปัญหาได้แล้วเราก็มีมุทิตาจิตมีความรู้สึกชื่นชมยินดี
อืม อือฮึ
อนุโมทนาไปด้วย
แต่คนมักจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องอุเบกขา
คือ
คือความปล่อยวาง
อืม
คนมักจะไปแปลคำว่าอุเบกขาแปลว่าวางเฉย
อืม
ก็เลยไปเข้าใจผิดเพี้ยนว่าวางเฉยก็คือใครมีปัญหาใครเดือดร้อนอะไรเราก็วางเฉยไม่สนใจ
กูเฉย <chuckles> กูเฉย
จริงๆอย่างนี้ครับอุเบกขาก็คือการวางเฉยว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเรานี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของเขาเป็นปัญหาของเขาแล้วจิตเราเนี่ยต้องนิ่งจิตเราต้องปล่อยวางครับถ้าปล่อยวางแล้วเนี่ยจิตเราจะไม่เป็นทุกข์
อืม อืม อืม
พอจิตเรานิ่งแล้วเนี่ยเราสามารถเห็นความเคลื่อนตัวความเคลื่อนไหวของ ปัญหาในจิตใจของผู้อื่นตลอดแล้วเราสามารถเป็นที่พึ่งที่ช่วยเขาได้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รับฟังเพื่อนๆแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคนเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความทุกข์เรายินดีที่จะรับฟังแล้วมีอะไรที่ต้องการข้อแนะนำเราก็สามารถที่จะให้ได้
การปล่อยวาง ครับ
แล้วก็อย่าไปอินกับเรื่องของเขามากครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเรา
อืม แหมฟังแล้ว สบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ